ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสาธิตวิธีการเข้าอีเมลของโรงเรียนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนไปที่แอปพลิเคชัน Gmail นะครับ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ให้นักเรียนสังเกตที่มุมขวาด้านบนนะครับ จะมีรูปกลมๆอยู่ ให้เราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราเลยครับ เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ จะมีบัญชีอีเมลของเราทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกไปที่เพิ่มบัญชีครับ มันจะเด้งมาหน้าตั้งค่าอีเมลนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Google ครับ ขั้นตอนนี้แล้วมันจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่าน จากนั้นรอสักครู่ครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาให้เราลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ชื่ออีเมลนะครับ คุณครูได้ส่งไปให้นักเรียนแล้วในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่ออีเมลของตัวเองได้เลยนะครับ โดยชื่ออีเมลเนี่ยจะประกอบด้วยรหัสนักเรียน ห้า หลักนะครับ ตามด้วยแอดปรินายกนะครับ .ac นะครับ แล้วก็ .th นะครับ เสร็จแล้วเรากดถัดไปครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้ มันจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านแรกเริ่มเนี่ย ก็คือ รหัสที่ครูส่งไปให้นะครับ ครูจะกำหนดเป็น พี สี่ นะครับ สองห้าหกสี่ ตามด้วยรหัส ห้า หลักนะครับ เมื่อเราใส่รหัสแรกเริ่มเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปนะครับ ระบบก็จะให้เราอ่านรายละเอียดนะครับ แล้วกดยอมรับ จากนั้นนะครับ ระบบจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ นักเรียนสามารถตั้งรหัสผ่านที่นักเรียนจำได้ได้เลยครับครูตั้งเป็นรหัสอย่างง่ายแล้วกันนะครับ การตั้งรหัสผ่านอย่างง่ายนะครับ ระบบ จะไม่สามารถให้เราตั้งได้นะครับ รหัสต้องประกอบไปด้วยตัวอักษรนะครับ ตัวเลขและก็สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งต้องเป็นรหัสผ่านที่รัดกุมนะครับ ดังนั้นเรามาตั้งรหัสผ่านใหม่กันครับการตั้งรหัสผ่านนักเรียนจดบันทึกรหัสของตัวเองด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการลืมนะ เสร็จแล้วลองกดถัดไปดูครับ อ่ะ รหัสเขาบอกว่ายังไม่รัดกุมนะครับ เราก็ตั้งใหม่นะครับ ลองดูว่าได้หรือเปล่าครับ ยังไม่ได้นะครับ ลองตั้งใหม่นะครับ อ่ะเมื่อเราตั้งรหัสผ่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะเด้งมาให้เรากดยอมรับนะครับ ก็กดฉันยอมรับเลยครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จนะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลสักครู่นะครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายบนขวานะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่บัญชีของเรานะครับ และกดเข้าไป รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ อ่ะ โอเคครับ เมื่อระบบประมวลผลเสร็จนะครับ ก็จะได้ข้อความมาทั้งหมด สาม ข้อความนะครับ ทีนี้นะครับ ครูก็จะสาธิตวิธีการเข้าไปที่ Classroom นะครับ โดยคุณครูจะส่งจดหมายเชิญมาที่กล่องข้อความในอีเมลนะครับ ให้สังเกตในกล่องข้อความที่ชื่อว่าอภิสิทธิ์บุญนันท์นะครับ Classroom กดคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาแล้วกดคลิกที่เข้าร่วมครับ จะขึ้นกล่องข้อความนะครับ ให้เราคลิกที่ Classroom ครับ หากเครื่องไหนยังไม่มี Google Classroom นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Classroom ก่อนนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็กดที่ Samsung Internet ก็ได้นะครับ แต่เครื่องนี้กูติดตั้งแล้วกูจะกดที่ Classroom นะครับ เสร็จแล้วกดเฉพาะครั้งนี้พอนะครับ แล้วก็มันจะเด้งไปที่ Google Classroom เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Classroom แล้วนะครับ เราก็จะเห็นคำเชิญให้เข้าร่วมห้องนะครับ จากนั้นก็กดเข้าร่วมครับ อ่า แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการเข้า Google Classroom นะครับ โอเคครับ วันนี้คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ